สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยาก Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ เอ็ม เอส ไอ Top Player Top Choice และ ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว OverclockZone ที วี ทุกๆคนครับ ยังอยู่กับพวกเราครับเป็นประจำทุกๆวันนะฮะสำหรับการแกะกล่อง วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับ การ์ดจอเข้ามาหาเราหนึ่งตัว เป็นการ์ดจอที่เรียกได้เลยว่ายังถือว่าเป็นรุ่นใหญ่อยู่นะครับก็เป็นรุ่นใหญ่สุดจากค่าย AMD ในตอนนี้ คือเจ้าตัวนี้ครับ PowerColor PCS Plus Radeon อาร์ เก้า สองเก้าศูนย์ X อ่าเดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะทั้งบันดง bundle ตัวการ์ดเอง เปิดในกล่องเป็นอย่างนี้นะฮะมีโลโก้อีกทีหนึ่งตัวการ์ดครับ มีหัวแปลงครับจาก หก pin พี ซี ไอ อี เป็น แปด pin พี ซี ไอ อี หนึ่งหัว แผ่น ดี วี ดี Software Driver ครับ หนึ่งแผ่น ตัวการ์ดครับ แน่นอนครับ มันเป็นซีรีส์พิเศษมันคือ PCS Plus ชุดระบายความร้อนที่ให้มาย่อมที่จะต้องโดดเด่นอยู่แล้วนะครับ ชัดเจนว่ามีพัดลมทั้งหมด สาม ตัว เป็นพัดลมขนาด แปดสิบ มิลนะครับ ทั้ง สาม ตัวเลยเป่าอัดลงไปที่ฟินระบายความร้อน ฝาครอบตรงนี้ฮะ เป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมไดสีดำมา มีร่อง มีรอยนะครับ มีลวดลาย ดูแล้วก็คือเป็นลวดลายนะครับ เพิ่มความสวยงาม เพิ่มความดุดันนะครับ เป็นอลูมิเนียม ในด้านข้างครับ จากตรงนี้ทำให้เราเห็นว่ามันต้องใช้พื้นที่ในการติดตั้งทั้งหมดถึง สอง สล็อตครึ่ง แต่ สอง สล็อตครึ่งนั้นแน่นอนว่ามันต้องใช้ถึง สาม นะครับ นี่คือด้านข้าง เห็นไหมครับ ฟินระบายความร้อน อันนี้คือเนื้องานอลูมิเนียม เป็นฟินแยกชุดกัน สอง ชุด ในเรื่องของปลั๊กไฟเลี้ยงนะครับ ยังคงเป็นพื้นฐานของ สองเก้าศูนย์ X อยู่ ก็คือ หก pin พี ซี ไอ อี หนึ่งหัว แล้วก็ แปด pin พี ซี ไอ อี อีก หนึ่งหัว เจ็ดร้อย วัตต์ครับ อย่างน้อยเลย และนี่ฮะ เป็น dip switch นะครับ เพราะว่า สองเก้าศูนย์ X เนี่ยมาในแบบ Dual BIOS สามารถเลือกได้ ด้านหลังนะครับ มี back plate เอามาให้ด้วย back plate ตัวนี้เป็นสีดำครับ มีการเจาะรูทำร่องทำลายมาให้ หนึ่งคือเรื่องของการรับน้ำหนักของตัวการ์ดนะครับ แล้วก็เรื่องของความสวยงาม ในเรื่องของการระบายความร้อนเนี่ย การ์ดตัวนี้ดูแล้ว back plate จะไม่ได้ช่วยสักเท่าไหร่ การเชื่อมต่อกับหน้าจอครับ มีทั้งหมด สี่ พอร์ตด้วยกันนะครับ เริ่มกันที่ ดี วี ไอ ดี นะครับ เป็นแบบดิจิตอลเลยทั้ง สอง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ สุดท้ายคือ ดี พี ครับ หรือว่า Display Port รองรับ สี่ เค แน่นอนครับ การ์ดตัวนี้ไม่ต้องห่วง เรียบร้อยครับในเรื่องของหน้าตารูปร่างของตัวการ์ด นะครับ แต่เดี๋ยวเราไปเสียบดูครับ ไปดูค่ากัน ไปดูสเปคครับ ไปดูความแรงจากโปรแกรม สาม ดี Mark สิบเอ็ด ที่เราใช้กันอยู่เป็นมาตรฐาน ครับ ไปดูกันครับ
อ่ะมาดูกันครับ การ์ด อาร์ เก้า สองเก้าศูนย์ X PCS Plus ตัวนี้ codename ครับ คือ Hawaii ยี่สิบแปด นาโนเมตร ถูกต้องนะครับ RAM ฮะเป็น จี ดี ดี อาร์ ห้า Bus Width ห้าร้อยสิบสอง บิต สี่ กิก Core Speed ครับ หนึ่งพันห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ Memory Speed คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คูณ สี่ เข้าไปนะครับ ก็ได้เท่ากับ ห้าพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ มา test กันเลยครับ กับโปรแกรมที่เราเลือกใช้ ทรี ดี Mark สิบเอ็ด โหมดเดิมครับ ไปที่ Basic Performance Mode นะครับ ผม Run สาม ดี Mark ไปเลยฮะ หลังจากที่บูตเข้าตัวโปรแกรมนะครับ เริ่มรันไปได้สักแป๊บหนึ่งเนี่ย โดยปกติแล้วการ์ดทั่วๆไป มันจะโหลดตัวพัดลมเนี่ยให้ทำงานเต็มที่ไปเลย แต่สำหรับตัวนี้ ผมยังไม่ได้ยินเสียงว่าเสียงมันดังนะ ถือว่าเงียบพอสมควร นะครับ ผมลองจับที่ฟินระบายความร้อนดู ถือว่ายังไม่มีอุณหภูมิมากเท่าไหร่ แค่อุ่นๆ อุ่นๆเลย ไม่ร้อนมาก วางได้ ถ้าเป็นการ์ดบางตัวนี่ทอดไข่ได้เลย
อ่ะมาแล้วครับ เรียบร้อยคะแนนที่ได้ออกมาครับ จากโปรแกรม สาม ดี Mark สิบเอ็ด คือ พี หนึ่งสองแปดเก้าศูนย์ แน่นอนครับ ด้วยความที่มันเป็น สองเก้าศูนย์ เอ็กซ์ ความแรงคงไม่ต้องพูดถึงกันอยู่แล้ว เห็นเห็นกันอยู่แล้ว นะครับ แต่ในเรื่องของความเย็นครับ PCS Plus เย็นกว่าเดิมนะครับ เย็นกว่าซิงค์เดิม ตัวมาตรฐานโรงงานเนี่ยถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เงียบกว่าซิงค์เดิม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็บวกลบคูณหารดูครับ ค่าตัวของมันเนี่ยจะแพงกว่าตัว มาตรฐานเนี่ย ตัวธรรมดาเนี่ยอยู่ประมาณ สองถึงสามพัน บาท เรื่องราคาก็ไม่ทราบ อย่างแน่ชัด เป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณครับ ขอบคุณ คอมเซเว่น ครับ ส่งการ์ดตัวนี้มาให้กับเรา การทดสอบเหมือนเดิมครับ ในส่วนการรีวิวที่หน้าเว็บมีเหมือนเดิม พบกันใหม่ครับ เทปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ